ตามนี้ ก็ต้องให้เข้าอ่ะเพราะเขา ต้องไม่ให้เข้าต้องต้องมีคำตอบผมเนี่ยว่าทำไมถึงไม่ให้เข้า ขอบคุณครับพี่ ครับ พี่มองว่า โอเค เดี๋ยวไปปปชต่อพี่ ไม่ได้มีเรื่องร้องเรียนเลย ผมก็ตกใจมากว่าเอ๊ะ มันไม่มีเลยเหรอครับ สี่ห้าปีที่ผ่านมา อันนี้แต่ผมก็มั่นใจว่าที่ปปชน่าจะมี แต่ทีนี้ผมก็มายื่นเรื่องกำลัง ทำงานอยู่นั่นแหละแต่ทีนี้อยากจะได้คำตอบว่า ตอนนี้เรื่องของผมเนี่ยมันไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว อย่างยังหรือว่ายังอยู่ที่นี่หรือว่าส่งไปที่ส่วนกลางแล้วส่วนกลางของประชาชนริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งพ่นชื่อของพันตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างไว้อย่างชัดเจนมหาลัยอาจารย์ในมหาลัยดังในกรุงเทพ มาสอนออนไลน์ซื้อแท็บเล็ต แต่ท่านรู้ไหมผอ.โรงเรียนบอกอึดอัดใจเหลือเกินเซ็นรับเนี่ย มันไม่มี ถ้าเขาบอกว่าขาดเจตนาท่านเชื่อไหมล่ะ
ก็ก็ฝ่าฝืนเบื้องต้นก็ฝ่าฝืนอยู่
อ่ะผมเข้าใจนะ
ครับ
ห้าชิ้นสิบชิ้นยังพอได้ถ้าเป็นเงินของตัวเองแต่นี่เงิน
ให้เงินร้อยกว่าล้านที่เบิกมาเนี่ยถามว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศและประชาชนตรงไหน นี่คือหนึ่งสองการบริหารราชการแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคหรือท้องถิ่นต้องปฏิบัติตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีคือต้องโปร่งใสเพราะฉะนั้นเงินร้อยกว่าล้านโปร่งใสตรงไหนนะก็ฝากสื่อนะขอบคุณครับ
นะครับอ่ะต่อไปครับสไลด์ต่อไป ต่อไปครับ ชื่อกรรมการ ขอประทานอภัยที่ต้องเอ่ยนามคุณอำนวยสกุลวัฒนะ ต่อไปครับอ้าวเขาเป็นใครล่ะ สนิท เค จี เอฟ Group ทุนจดทะเบียนเดิมนะครับสิบห้าล้านบาทเพิ่งจะมาเปลี่ยนเมื่อเร็วๆนี้เอง เป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านบาทเพื่อการใดเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
โดยว่าหลักการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐเนี่ยตามมาตรา หกสิบสาม รัฐธรรมนูญเนี่ย นะฮะเพื่อให้เป็นไปตามมาตราสามวรรคสองเนี่ยหรือพูดง่ายๆให้เป็นไปตามหลักความชอบโดยรัฐธรรมนูญของกฎหมายเนี่ย นะองค์กรบรรดาองค์กรอิสระต่างๆควรตระหนักนะในหลักนิติธรรมตามรัฐธรรมนูญด้วย นะฮะเราพังประชาชนคนสองคนเนี่ย มาเย้ยวเย้ยวไม่ได้ผลแล้วฮะปิดถนนก็ไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นตามมาตรายี่สิบห้าอีก
ก็เป็นหน้าที่ของปปชกับสตงเขาไปถามเจ้าหน้าที่เหล่านั้นๆนะครับ เพราะว่าเบาะแสที่ผมได้รับเนี่ยก็คือมาจากโรงเรียนนั่นนะครับ
คือคือเราเราไม่ไม่สามารถระบุชื่อได้นะฮะแต่ทาง
อีกหลายสิบล้านบาท และผมก็เชื่อมั่นครับ คนที่จะได้โครงการนี้ไปก็คนเดิม ไม่เชื่อท่านก็ลองตามดูในอนาคตครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านมีคำถามใดๆที่เกี่ยวผมก็จะอธิบายไปคร่าวๆครับก็บังเอิญเราในฐานะของตัวแทนกลุ่มต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ซึ่งเราก็ทำเรื่องอย่างนี้มา หลายวาระแล้วแต่ก็ไม่ค่อยได้เป็นข่าวแต่ถ้าเกิดท่านพี่ๆสื่อมวลชนอาจจะเคยเห็นผมบ้างโดยการบริหารงานของท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง อันนี้เรายังไม่ได้กล่าวหาว่าท่านกระทำ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเช่นไรนะครับเพราะว่า
ผมพันตำรวจโท ดรณรงค์ศรีสุวรรณนะอดีตรองผู้กำกับป้องกันและปราบปรามสภ.น้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ นะฟ้องแล้วผมก็ลาออกแล้วผมก็มาทำวิจัยจนจบปริญญาเอกทางด้านนิติศาสตร์ ใครอยากจะทำแล้วนะ
นะครับ จัดหา วัคซีนเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเจ็ด อนุมัติโครงการจัดซื้อจัดหาวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ สี่พัน สองแสนโดส มีโฆษณาประชาสัมพันธ์อยู่ในเพจ เฟซบุ๊ก ของอบจครับกว่าล้านโดสบอกว่าจัดมากว่าล้านโดสนะครับ อันนี้ก็เข้าข่ายพรบคอมแล้วนะครับโฆษณาชวนเชื่อ มีเลขที่เรียบร้อย